The World on This Day.
วันนี้เมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้วภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันเข้าฉายในโรงเป็นครั้งแรก เป็นหนังแนวโรแมนติกคอมเมดี้ดราม่าว่าด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความรักครั้งแรกในวัยเด็กของเด็กชายเจี๊ยบกับน้อยหนา และความเป็นเพื่อนที่เหนียวแน่นแสนซนของแก๊งเด็กผู้ชาย สิ่งที่โดดเด่นของเรื่องคือการนำบรรยากาศเก่าๆในยุค eighties มาเสนอ ทั้งข้าวของเครื่องใช้ของเล่น ร้านขายของชำที่มีตู้น้ำเก๊กฮวยเย็นๆใส่แก้วแช่ไว้ในตู้ เสียงออดที่โรงเรียน หรือแก๊งเพื่อนในละแวกบ้านที่ชวนกันเล่นซน ทั้งปั่นจักรยานแก้ผ้ากระโดดน้ำเล่นด้วยกัน แต่งตัวเป็นจอมยุทธจีนไปตามจินตนาการ และการเล่นกระโดดหนังยาง ไม่แค่เท่านั้น แต่หนังเรื่องนี้ยังเพิ่มเสน่ห์ด้วยการนำเพลงฮิตในยุคนั้นกลับมาให้คิดถึงอีก เช่น รักครั้งแรก และแฟนฉันของวงชาตรี คอนเสิร์ตคนจนของวงนกแล และเพลงรักคือฝันไปของวงสาวสาวสาวที่ขึ้นต้นว่ารักมิใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ซึ่งกำลังเป็นมุกไวรัลที่เล่นกันแพร่หลายในโซเชียลมีเดียขณะนี้นั่นเอง ชื่อเรื่องแฟนฉันมาจากชื่อเพลงของวงชาตรี สร้างปรากฏการณ์ภาพยนตร์ที่ทำรายได้มากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ไปถึงกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท แฟนฉันมีที่มาจากบทความชื่อ อยากบอกเธอรักครั้งแรกของบอนวิทยาทองอยู่ยง หนึ่งในกลุ่ม หก ผู้กำกับแฟนฉัน เป็นคนเขียนไว้ในเว็บไซต์นิเทศจุฬา ดอท เน็ต ที่ชาวคณะนิเทศจุฬาใช้เป็นศูนย์รวมเพื่อติดต่อถึงกัน เป็นหนังที่ทำให้เหล่าดาราแก๊งเด็กได้แจ้งเกิดทั้งแน็กชาลีไตรรัตน์โฟกัสจีรกุล และเฉลิมพลที่คำพรธีระวงศ์หรือแจ็คแฟนฉัน และยังเป็นครั้งแรกของวงการภาพยนตร์ที่มี หก ผู้กำกับหน้าใหม่ ร่วมกันกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ได้แก่ ปิ๊ง อดิศรตรีสิริเกษม ต้นนิธิวัฒน์ธราธร ยงทรงยศสุขมากอนันต์ เอสคมกฤตตรีวิมล บอลวิทยาทองอยู่ยง และเดียววิชพัฒน์โกจิ๋ว แฟนฉันจึงเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ไทยที่ขึ้นขั้นคลาสสิกไปเรียบร้อย
The World on This Day.
เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
This is the independence concept of thaipost newspaper.